การพัฒนาอาชีพเกษตรที่สูง บ้านสาละวะ บ้านไล่โว่ หลักการพัฒนาอาชีพเกษตรที่สูง ชุมชนบ้านสาละวะ และชุมชนบ้านไล่โว่ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยง มีพื้นที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมา และค่อนข้างมีความห่างไกล ประสบปัญหานานับประการไม่ว่าจะเป็นด้านคมนาคม ด้านสาธารณสุข และด้านเศรษฐกิจเป็นต้น ดังนั้น มีแนวทางในการดำเนินงานส่งเสริมการพัฒนาอาชีพของชุมชนทั้งสองหมู่บ้าน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดี ให้คนอยู่กับป่าได้อย่างสมดุล ขั้นตอนการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง คัดเลือกเกษตรกร สอง ส่งเสริมการรวมกลุ่ม สาม จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการผลิตและการตลาด สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนการผลิต ห้า เตรียมความพร้อมด้านการตลาด หก ส่งเสริมการจำหน่ายผลผลิต เจ็ด การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปด พัฒนาแหล่งเรียนรู้ต้นแบบ แนวทางการดำเนินงานประกอบด้วย การเพิ่มรายได้ การลดรายจ่าย การดำเนินงานอื่นๆ กิจกรรมการเพิ่มรายได้ โดยส่งเสริมการปลูกผักในโรงเรือน ส่งเสริมการปลูกผักนอกโรงเรือน พัฒนาแปลงผลไม้เดิม ส่งเสริมการทำนารวม และส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและการตลาด การลดรายจ่าย โดยการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำ และส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ปีก การดำเนินงานอื่นๆ การพัฒนาที่ดิน โดยการเก็บตัวอย่างวิเคราะห์ดิน และสาธิตการใช้ประโยชน์จากน้ำหมัก การช่วยเหลือครัวเรือนขาดแคลน โดยช่วยเหลือครัวเรือนที่มีทรัพย์สินจำนวนน้อย โดยส่งเสริมในการช่วยเหลือด้านกิจกรรมการเพิ่มรายได้และพัฒนาอาชีพ สรุปผลการติดตามโครงการ รายได้ทางการเกษตรเพิ่มขึ้นเฉลี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบเก้าบาทยี่สิบแปดสตางค์ต่อครัวเรือนต่อปี รายจ่ายการบริโภคลดลงเฉลี่ย สองพันแปดร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อปี รายจ่ายทางการเกษตรลดลงเฉลี่ย สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อปี ข้อค้นพบจากโครงการ หนึ่ง ขาดการประชาสัมพันธ์โครงการ สอง ข้อจำกัดของการสื่อสาร ข้อเสนอแนะจากโครงการ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาให้ตรงกับความต้องการของชุมชน สอง พัฒนาชุมชนตามวิถีการดำเนินชีวิตในพื้นที่เป็นหลัก สาม สอบถามความต้องการก่อนเริ่มโครงการ สี่ ให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง ห้า ให้หน่วยงานเข้ามาดำเนินการและติดตามอย่างต่อเนื่อง คณะทำงานขับเคลื่อนโครงการด้านเศรษฐกิจ ซึ่งมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมบูรณาการ ขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการ ในการส่งเสริมพัฒนาชุมชนและที่อยู่อาศัยในชุมชน โดยมีทั้งหมด สิบเอ็ด หน่วยงาน ทีมงานจัดทำการจัดการองค์ความรู้ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบ จังหวัดราชบุรี ขอขอบคุณเกษตรกร เจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ได้ให้ข้อมูลและความร่วมมืออย่างดียิ่งไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ